เมื่อหาทางประหารไม่สำเร็จ พระนางจันทาจึงนำพระสังไปถ่วงน้ำตามคำแนะนำของปุโรหิตเจ้าเล่ห์
ทีนี้ละเสร็จ ต่อให้หนังเหนียวแค่ไหนถ้าใช้วิธีของกระหม่อมรับรองไม่มีวันรอดแน่พะยะค่ะ
ปล่อยนะปล่อยหนูนะร้องไปเถอะเจ้าหนูน้อยเดี๋ยวเจ้าก็ได้ไปร้องบนสวรรค์แล้วแม่จ๋าช่วยลูกด้วย
ตรงนี้ล่ะลึกกำลังดีเลยพะยะค่ะ
มัวรีรออะไรอยู่ล่ะลงมือเลยสิ
โอ้ได้เลยพะยะค่ะ
อย่านะ
เฮ้ยไม่มีใครช่วยได้หรอก
อืมไม่ต้องอ้อนวอนควงด้วยหิน
โยนเลยท่านเสนาโยน
แล้วก็โยนลงไป
อย่านะอย่าทำอะไร
เออนั่นแหละ
ดูสิว่าคราวนี้จะรอดอีกไหม
ตอนนี้งานของข้าก็สำเร็จทุกประการแล้วอย่าลืมสัญญาที่พระองค์ให้ไว้ล่ะพะยะค่ะ
ข้าไม่ลืมแน่ท่านจะได้ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองทันทีที่กลับไปถึงวัง
เฮ้ยดี โอ้ยดีใจ ข้าจะรวยแล้วข้าจะรวยแล้ว
เอ๊ะแต่ว่าท่านคิดว่าท่านจะมีโอกาสได้กลับไปเหรอ
เออเออพระองค์ทรงตรัสแปลกๆทรัพย์สินเงินทองกองอยู่ตรงหน้าเราข้าก็ต้องรีบกลับไปเอาสิพะยะค่ะถึงจะถูกอ่ะเฮ้ย
อืมท่านไม่มีโอกาสได้กลับไปหรอกสิบอกให้
พูดอะไร โอ้ยจะตกแล้วจะตกแล้วแต่ฝืนไว้ฝืนไว้ฝืนไว้ยังไม่ตกยังไม่ตกยังไม่ตกอ่ะดื้อดื้อยังไม่อยากตก
อยากจะดื้อจะดื้อ
มาแล้วมาแล้วขุนทองมาช่วยแล้ว
โอ้ย อะไรใครมา ช่วยยังไงโอ้ยโอ้โห
ดีมากเจ้าขุนทอง
วายตกแล้วตกเพราะลมเป่าปากเหม็นอีกต่างหากโอ้ยโอ้ยโอ้
คิดเหรอว่าคนอย่างข้าจะยอมให้ใครมาเรียกร้องอะไรได้
โอ้โอ้
เป็นถึงปุโรหิตไม่น่าโง่หลงกลใครง่ายๆเลย
ง่ายๆ
เฮ้ยแกไอ้คนทรยศเฮ้ยแก
ว่าเสนาจันทร์เขาเลยข้าเป็นคนวางแผนนี้ขึ้นมาเองหมดธุระแล้วเราไปกันเถอะท่านเสนาลาก่อนนะท่านปุโรหิตบ๊ายบา
เออ เฮ้ ยเยาะเย้ยเราเออ
ย
อะไรเออ อะไร
สำนักแม่สำนักแม่สำนักแม่
โอ้โห ขอนไม้เหรอเนี่ยเออขอบใจมากนะเจ้าขุนทองยังมีน้ำใจอยู่บ้างฝากไว้ก่อนเถอะคอยดูนะถ้าข้ารอดไม่ได้ข้าจะกลับไปแก้แค้น
เชิญเลยถ้าคิดว่าท่านจะรอดไปได้นะ
เออ เออโชคดี
ไปละจ้า ท่านปุโรหิต
เออ เอออ้าว ไม่ใช่ขอนเนี่ยหัวค้อนเนี่ยฉลามหัวค้อนโอ้โหช่วยด้วย
ปลาตัวผู้ดุด้วย
ตายหลับง่ายจริงๆนะหนู น่ารักจังเลยนะคะพี่ผู้ชง
เขาเรียกสลบจ้ะน้องเจ้าเด็กน้อยที่น่าสงสารดีนะที่พี่ว่ายผ่านมาเห็นพอดีเลยช่วยไว้ได้นะน้องหญิง
ถูกถ่วงน้ำลงมาจากเมืองมนุษย์แบบนี้คงมีเรื่องไม่ดีแน่ไหนเสด็จพี่ลองประทับยานดูสิเพคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ได้สิเดี๋ยวพี่จะยิงสัญญาณผ่านดาวเทียมด้วยระบบดิจิตอลเดี๋ยวนี้ล่ะ
ทำไมลูกของเราถึงได้กลายเป็นหอยสังแบบนี้พี่จำเป็นต้องให้เจ้ากับลูกออกไปจากวังนี้
เสด็จพี่ก็ต้องแอบติดตามขบวนเสด็จของพระนางไปและคอยหาทางจัดการฆ่าพระนางซะ คราวนี้จะรอดอีกไหม
อืม น่าสงสารจริงๆต้องพลัดพรากจากแม่มาแบบนี้
น้องคิดว่าน้องจะเอามาเลี้ยงไว้ดีไหมล่ะเพคะ
จะดีเหรอน้องเด็กนี่เป็นมนุษย์นะไม่ใช่พญานาคอย่างเรานี่นะ
งอนนะแต่น้องอยากเลี้ยงนี่ลูกเต้าเราก็ไม่มีน้านะเสด็จพี่ให้น้องเลี้ยงเถอะนะเพคะ นะ
งอนแต่ช้าแต่อย่างงอนสิจ้ะก็ได้ก็ได้ถ้าน้องต้องการพี่ไม่ขัดข้องหรอกจ้ะน้องหญิง
เฮ้ยตกใจนี่มันที่ไหนกันเนี่ยใครมาช่วยเราไว้อะ ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ พวกท่านพวกท่านมาทำไมและนี่หนูอยู่ที่ไหนล่ะ
นี่คือเมืองบาดาลเจ้าถูกถ่วงน้ำลงมาที่นี่โชคดีที่มีคนมาเห็นเข้าก็เลยช่วยไว้ทันไงล่ะ
โถน่าสงสารอยู่ที่นี่ก่อนนะจ๊ะไม่ต้องกลัวหรอกชาวเมืองบาดาลใจดี
ข้ารู้เรื่องของเจ้าหมดแล้วเพิ่งพลัดพรากจากแม่มาถ้าเจ้าไม่ว่าอะไรมันเป็นลูกของข้าเถอะนะ
ขอบคุณพวกท่านที่ช่วยหนูไว้แต่ว่า ท่านเทื่อนอะไรกันจ๊ะเรียกพ่อกับแม่สิจ๊ะนะ แต่ว่าหนู
อืมห่วงพระมารดาของเจ้าละสิพ่อเชื่อว่าสักวันเจ้าคงได้พบแม่เจ้าเองระหว่างนี้มาอยู่กับเราก่อนนะ
แม่จะเลี้ยงเจ้าอย่างดีที่สุดจะรักเจ้าเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่งเลยนะจ๊ะ
ท้าวผู้ชงและมเหสีได้รับเลี้ยงพระสังไว้ในเมืองบาดาลตั้งแต่นั้นมา ติดตามชมเรื่องราวของพระสังในเมืองบาดาลได้ในตอนหน้านะครับ